สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆนะครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามาชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผม วันนี้ก็พบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านนะครับ พี่ๆยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลยนะครับ พี่ๆเพราะว่าและไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับ เพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันกันทุกๆวันเลยนะครับ ถ้าวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งทางโพสต์ชุมชนไปบอกนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องของช่องเรานะครับ ให้แอดไลน์นะครับ หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะ พระเครื่องนะครับ พี่ๆจัดส่งนะครับ ไปรษณีย์ฟรีนะครับ พี่ๆมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่มองค์ละ ยี่สิบ บาท แต่ว่าขอท่านที่มีเวลารับสายนะ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับผม แล้วก็มีเวลารับของนะครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ พี่ๆแนะนำให้โอนเลยได้รับของแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ไปรษณีย์เปิดเต็มวันนะครับ ก็พรุ่งนี้จะจัดส่งทั้งหมดเลยเยอะมากๆแล้วนะครับ พี่ๆยังไงรอรับของกันได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับ พี่ๆวันนี้นะครับ ฝากมารับชม ฝากมาคอมเมนต์ทักทายเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถูกใจองค์ไหนก็ยินดีแบ่งปันกันไปนะครับ ศึกษาแบ่งปันกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ พี่ๆองค์แรกของเราจะเป็นรูปหล่อนะครับ ยอดนิยมเลย หลวงปู่คำมีอายุร้อยกว่าปีนะพี่ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ อีกหนึ่งพระอริยสงฆ์ของจังหวัดลพบุรีปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับผมนี่ อันนี้หายากพี่ๆนี่มาพร้อมกล่องเลยนะครับ กิ่งรูปเหมือนหลวงปู่คำมีรุ่นหนึ่งเลย นี่หนึ่งเจ็ดหายากมากๆนะครับ มาพร้อมกล่องน่าจะเป็นเนื้อนวะนะพี่ๆพวกนี้นะครับผม นี่กล่องเดิมๆ ถ้าใครรู้จักท่านนะโหท่านถือเป็นอีกหนึ่งรูปที่เก่งมากๆเลยนะครับผมนี่ นี่องค์นี้ผิวคือแบบทองเหลือง อาจจะเป็นทองเหลืองได้นะพี่ๆ แต่ว่าผิวยาแดงเขา ทั้งองค์เลยนะครับ ดูจะคล้ายๆนวะนะพี่ๆนี่ ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันนะครับ นี่จมูกโด่งเลย เป็นหล่อฉีดนะครับนี่ยาแดงยาขัดเดิมๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ หายากพี่ๆ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับ อันมีโค้ดนะครับ อันนี้ก็เอาแค่พันกว่าบาทพอนะพี่ น่าจะเล่นกันแพงกว่านี้นะพี่ๆ แต่ว่าเอาแบบแบ่งๆกันไปใช้นะครับ บางอย่างเราซื้อมาพอมีกำไรนิดๆหน่อยๆเราก็แบ่งกันนะครับผม นี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับ สภาพสวยแชมป์เลยหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรีนะพี่ๆ ถือว่าเป็นรูปหล่อที่ นิยมอีกหนึ่งรุ่นของท่านเลยก็ว่าได้นะครับผมสภาพแบบสวยเลยนะครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆนี่อันนี้ค้นเจอในกระป๋องเลยนะ สมเด็จนี่สมเด็จสามชั้นพี่ๆ อันนี้ก็ท่านใดรู้ว่าเป็นที่ไหนก็ยินดีแบ่งปันนะครับ เนื้อหาดีมากๆเลยพี่ๆนี่ เป็นสมเด็จสามชั้นเนื้อโอ้โหนึกนุ่มมากๆนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับ หลักร้อยเบาๆนะครับผมนี่นี่ขี้ฝุ่นขี้ยุงคือแบบหิ่งๆจริงนะครับ นี่ท่านใดรู้ที่ก็ ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่น่ารักมากๆนะครับเป็นสมเด็จสามชั้นเก่าๆกันเลยนะครับผมและอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณพี่ๆนี่ น้ำทองเดิมๆเลยบาง บางท่านบอกเป็นหลวงพ่อเขียนนะพี่อยู่ในพลาสติกเก่าเลยนะแต่ว่าอันนี้ได้มาแบบบ้านๆดีนะครับน้ำทองดีนะครับนี่เผื่อมีท่านใดเป็นนะพี่ๆท่านใดเป็นมีความรู้ก็ยินดีแบ่งปันนะครับมีคราบเปื้อนๆหน่อยพี่ๆดูนี่เป็นน้ำทองทั้งองค์เลยนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะพี่ๆผมลองหาข้อมูลดูนะครับผมนี่เอาเป็นว่าท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดเลยองค์นี้ถือว่าสภาพเดิมๆดีนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะประมาณนี้นะพี่ๆนี่หลวงปู่โต๊ะประดูฉิมพีปลุกเสกและโหเกจิอีกเยอะมากๆนะครับปลุกเสกผิวไฟแดงเลยหนึ่งห้านะครับนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์เลยนะพี่ๆเกจิปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยแต่ที่สำคัญนะพี่ๆผิวไฟแดงส้มเลยนะครับผมนี่เหรียญสวยมากๆนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับพี่ๆนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับ นี่สภาพโอ้โหวิ้งจริงนะพี่ผิวไฟแบบแดงเดิมๆจมูกโด่งด้วยนะไม่ได้ใช้เลยซึ่งเป็นเหรียญที่มีพุทธาภิเษกที่โอ้โหเกจิปลุกเสกเยอะแล้วก็น่าเก็บมากๆและเป็นเหรียญปีลึกนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับและอันนี้หลวงปู่ทวดวัดแคปีศูนย์ห้าพี่ๆสภาพแบบเขียวๆนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ทำพิมพ์แบบรุ่นสามเลยแต่ว่าเป็นออกวัดแคนะครับจังหวัดศรีอยุธยานะพี่ๆอันนี้ก็ ปู่ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกเหมือนกันนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับนี่สภาพถือว่าสวยเลยแต่ว่าไม่ได้เช็ดนะพี่ๆคือพระมันอยู่ในกระป๋องเดิมๆเราก็ไม่กากจะเช็ดนะพี่ๆดูตัวตัดนี่น่ารักมากๆนะครับผมหูปิ้นด้วยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ใช้แทนรุ่นหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ออกได้เลยนะเพราะว่าท่านก็ปลุกเสกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็น่าเก็บมากๆแล้วก็ประวัติชัดเจนนะครับผมอันนี้ก็เป็น ประหลัดขิกหลวงปู่เมฆตัวใหญ่พี่ๆสภาพสมบูรณ์นี่อันนี้ก็อันนี้เอาห้าร้อยพอพี่ๆนี่อันนี้เก่าๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับตัวใหญ่เหมือนกันนะพี่ๆอันนี้ก็น่ารักมากๆสภาพเดิมๆนะครับหลวงปู่เมฆนะครับผมนะอันนี้เป็นตะกรุดไม้ลวกยอดนิยมหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะพี่ๆซึ่งเป็นเกจิยุคสงครามอินโดปลุกเสกเสื้อยันอินโดจีนเลยนะพี่ๆนี่ถือว่าโอ้โหอันนี้ก็เป็นตะกรุดขึ้นชื่อของท่านเลยนะครับไม้ลวกหลวงปู่จันทร์จะมีทั้งถักเชือกกับไม่ถักนะพี่ๆนี่อันนี้ก็ไม่ได้ถักนะครับเปลือยๆแต่ว่าเอกลักษณ์ของท่านก็คือต้องดูข้างนะพี่ๆนี่จะอุดข้างเดิมๆอย่างนี้เลยขี้ยุงขี้ฝุ่นคือแบบบ้านๆจริงไม้ลวกนี่เก่าธรรมชาติเลยเนี่ยขี้ยุงบานเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ก็เก่าแท้ดูง่ายนะครับอันนี้ก็ประมาณสักนิ้วกว่าๆนะพี่ๆสภาพโอ้โหกิ๊บกิ๊บไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆตะกรุดยอดนิยมรุ่นประสบการณ์เลยนะครับวัดนางหนูเนี่ยหลวงปู่จันทร์นะครับท่านใดรู้จักมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันแล้วก็อันนี้พระกิ่งพระกิ่งเอาสามร้อยพอพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่เป็นเป็นตัวนะสามตัวนะพี่ๆเป็นเนื้อทองผสมนะครับผมนี่แล้วก็มี โค้ดอุดกิ่งเป็นตัวนะนะพี่ๆนี่สามร้อยพอนะครับพระกิ่งสวยๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินแต่ว่าเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะโอ้โหแต่เนื้อหนึกนุ่มมากๆเลยพี่ๆนี่องค์ใหญ่อยู่นะครับนี่เป็นเมือกจัมโบ้พวกอะไรนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบรู้จักก็สอบถามกันนะครับเป็นพวกหลวงปู่นาคสร้างนะพี่ๆสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับเนื้อดีจริงๆนะพี่ๆดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเนื้อแก่งมากเลยพี่ๆนี่ เนื้อแบบพวกวัดพับพวกอะไรเนี่ยนะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงหรอกพี่ๆแต่ก็คือมวลสารดีมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมสภาพก็น่ารักเลยนะบ้านๆดีนะครับผมแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อโอดมาพี่ๆนี่ที่ระลึกฉลองมณฑปนะครับครบหกรอบหลวงพ่อโอดวัดจันเสมปีสามสองเป็นรูปหล่อฉีดรุ่นนิยมเลยมาพร้อมกล่องนะพี่ๆอันนี้น่าเก็บจริงๆพี่ๆถือว่าเป็นรุ่นดีอนาคตนะครับอันนี้แท้ทันหลวงพ่อโอดนะพี่ๆและเป็นรุ่นที่เล่นเลยนะครับนี่เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆผสมนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดเลยนี่สภาพเดิมๆดีเห็นไหมพี่ๆเนี่ยแป้งเจิมแป้งเดิมๆเลยนะครับอันนี้เอาหกร้อยนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อโอดวัดจันเสมพร้อมกล่องเอาหกร้อยพอนะครับผมนี่ดูง่ายชัดเจนนะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ก็น่าเก็บมากๆนะครับสภาพสวยด้วยยินดีแบ่งปันนะครับนี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผม ไม่ได้ใช้เลยนะสภาพแบบเดิมๆแล้วก็เหรียญวัดนางพญาไม่แน่ใจว่าท่านใดสั่งนะนี่อันนี้เลื่อมพร้อมใช้สวยแชมป์เลยอันนี้ก็พวกหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมปลุกเสกหลวงพ่อเงินดอนยี่หอมพวกอะไรนะมีโค้ดโอ้โหองค์นี้แชมป์จริงปีหนึ่งสองนะพวกนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับนี่ผิวรุ้งเลยพี่ๆเลื่อมค่าเลื่อมก็เป็นร้อยแล้วนะพี่ๆนี่ค่าเลื่อมก็เป็นร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เหรียญวัดนางพญาก็องค์หลักร้อย เบาๆนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับนี่สภาพสวยเลยพี่ๆนี่หน้าตาสวยๆปิ๊งๆเลยนะครับผมมีโค้ดตอกตรงนี้นะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้เป็นมาพร้อมกรอบเก่าเลยนะครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อสมวัดบุพารามเป็นพิมพ์หายากพี่ๆนี่อยู่ในกรอบวินเทจโอ้โหเก่ากึกเลยนะพี่ๆนี่และอ่าด้านหลังสมัยก่อนก็จะนิยมนะพี่ๆเปิดใบโพอ่าเพื่ออะไรนะเพื่อให้แบบเหมือนแบบคนสมัยก่อนเขาเชื่อนะพี่ๆนี่โอ้โหขี้ยุงเต็มเลยเชื่อว่าการที่เนื้อพระนะครับสัมผัสตัวถึงว่าพระสมัยก่อนจะสึกๆหน่อยนะใช้กันมาก็จะแสดงถึงพุทธคุณนะครับแต่ก็ไม่เกี่ยวนะพี่ๆสมัยนี้ต้องเลื่อมเพื่อรักษานะผิวพรรณวันนะให้สวยเดิมๆนะครับผมนี่สวยหน้าตาเด้งๆเลยนะครับอันนี้เอาห้าร้อยพอพี่ๆพิมพ์หายากนะครับหลวงพ่อสมวัดดอนบุผารามก็มีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปลุกเสกนะพี่ๆนี่สภาพโอ้โหเดิมๆวินเทจเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเหรียญพระเจ้าตากสินเอาสองร้อยพอปีสองหนึ่งผิวไฟส้มแป๊ดเลยนะพี่ๆน่าเก็บมากๆและนี่ล้อสอสองร้อยมีมาอีกหนึ่งองค์พี่ๆอ่าพร้อมซองเดิมเลยอันนี้เอาสี่ร้อยพี่ๆนี่มาพร้อมซองเดิมๆนะครับ เป็นอาจารย์นองปลุกเสกนะครับสภาพสวยเป็นเตารีดเล็กนี่น่ารักมากๆมาพร้อมซองเดิมๆนะครับรอสอสองร้อยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะอันนี้เป็นสิงห์เลื่อมเก่าเดิมๆเอาสามร้อยพอนี่อันนี้ไม่ทราบที่นี่สามร้อยพอพี่ๆเก่าๆดีและอันนี้เป็นเหรียญเหรียญทางใต้นะพี่ๆนี่โอ้โหอันนี้แชมป์ๆเลยนะครับเป็นเหรียญ ออกที่วัดนะมาเลเซียนะครับพี่เป็นเคเคตะวันนะครับกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียปีหนึ่งหนึ่งนะครับได้หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะประดูฉิมพีหลวงพ่อคล้ายด้วยนะปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ระลึกผูกพระศรีมาเป็นวัดที่อยู่ประเทศมาเลเซียนะครับกัวลาลัมเปอร์นะพี่ๆนี่โหว่าเป็นเหรียญเก่าเกจิปลุกเสกเยอะมากๆนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับแต่เป็นเหรียญทางภาคใต้นะพี่ๆนี่เหรียญหลักร้อยเบาๆนะครับอันนี้ท่านใดรู้จักก็ยินดีแบ่งปันนะครับแชมป์ทั้งคู่เลยพี่ๆไม่ได้ใช้เลยวิ้งวิ้งทั้งคู่เลยนะครับผมนี่ท่านใดมีรู้จักก็จัดไปได้เลยนะครับผมองค์ต่อไปนะพี่ๆวันนี้มีเสื้อยันหลวงพ่อปอดจังหวัดสงขลามานะพี่ๆห้ามพลาดเลยนะครับเสื้อยันสภาพสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวไว้ท้ายรายการนะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่หลวงพ่อมุ้ยวัดเลไลอันนี้เอาสามร้อยพอพี่ๆเป็นรูปหล่อปั๊มสวยๆเลยเนื้อทองเหลืองนะครับนี่แท้ดูง่ายเดิมๆนะครับแล้วก็สมเด็จเก่า พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ทราบที่นี่ท่านใดชอบนะครับเอาองค์ละสองร้อยพอเป็นผงน้ำมันเก่าๆหลวงพ่อทำพิมพ์คล้ายๆพวกหลวงพ่อแพรพวกหลวงพ่อกวยก็มีนะพิมพ์นี้แต่เอาเป็นว่าเราเอาองค์ละสองร้อยพอนะครับและหลวงพ่อถิ่นก็สองร้อยพี่ๆนี่หลวงพ่อถิ่นสองร้อยนะครับสมเด็จหลังตามงกุฎอย่างนี้นะครับเนื้อดินเก่าแล้วก็อันนี้นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเพี้ยนด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อปานด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนเอาสองร้อยพอนี่เบาๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมองค์องค์นี้ก็เป็นพระแก้วชุดสามฤดูนะครับฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะพี่ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีแล้วก็ปลุกเสกพิธีใหญ่หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับปียี่สิบห้าอันนี้เอาสามเหรียญนี่เอาแค่ ห้าร้อยพอพี่ๆเหรียญแล้วไม่ถึงสองร้อยนะนี่แบ่งปันกันไปเลยนะครับองค์สุดท้ายเป็นเสื้อยันนะพี่ๆนี่หลวงพ่อปอดพี่ๆโอ้เสื้อยันเก่าหายากมากๆเกจิยุคเก่าเมืองสงขลานะพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่โหจะถ่ายยากนิดนึงนะพี่ๆผมท้อตอนเสื้อยันแต่ว่ามีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะพี่ๆนี่เสื้อยันเราก็ต้องเอามาแบ่งปันนะพี่ๆนี่เป็นพยันเก่านะครับหลวงพ่อปอดนี่สภาพก็สมบูรณ์นะพี่ๆสมบูรณ์เลยเก่าๆเลยนะครับผมนี่มีหนุมานมีอะไรนะพี่ๆมีปิดตาทำพิมพ์คล้ายๆพวกหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเหมือนกันนะพี่ๆนี่นี่ นี่ท่านใดรู้จักนะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีขาดนะพี่ๆเก่าเก็บแบบบ้านๆจริงๆผ้านี่เริ่มซีดแล้วนะคือแบบเก่าจริงๆนะครับผมนี่ท่านใดรู้จักนะครับหลวงพ่อปอดเป็นเสื้อยันเก่าจังหวัดสงขลานะครับนี่ เกจิยุคเก่าเขาว่ายุคอินโดจีนเหมือนกันใช่ไหมพี่ๆฝากแนะนำหน่อยนะครับผมนี่เก่ามากๆเลยนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับไม่แพงพี่ๆไม่แพงรับรองไม่แพงทักกันเข้ามานะครับนี่ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามช่องของเราไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปมาแบ่งปันกันทุกๆวันนะครับพระเครื่องดีๆนะพี่ๆยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเติบโตไปด้วยกันนะพี่ๆยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับช่องของเราก็จะพบกันในทุกๆวันนะพี่ๆพบกันในทุกๆวัน เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมแล้วก็คลิปสั้นหกโมงเย็นนะครับฝากรับชมเป็นกำลังใจสวัสดีครับขอบคุณครับ